สวัสดีครับอยู่กับงานช่างสัมปปีนะครับวันนี้ผมจะมาทำก๊อกน้ำใส่ซิงค์นะครับ จากการที่ผมได้ทำซิงค์ไว้แล้วนะฮะนี่ฮะทำซิงค์ไว้แล้วนะครับทีนี้ผมได้เดินท่อมาแล้วนะครับยังขาดแต่ก๊อกทั้ง2อันนะครับวันก่อนผมยังไม่ได้เดินท่อมานะครับวันนี้ผมจะมาทำก๊อกน้ำทีนี้จะซื้อมันก็เอาเรื่องอยู่นะครับ2อันเลยทีนี้ผมจะมาทำจากท่อ PVC นี้ครับให้เป็นก๊อกน้ำนะครับจะทำยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยครับ ครับอุปกรณ์ก็จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับนี่เลย ท่อ PVC 4 หุนนะครับวันนี้ใช้4 หุน 1/2 นะครับอันนี้30 เซนใช้ประมาณ2ท่อนนะครับ2ท่อน6 เซนนะครับ4ท่อนวาล์วนะครับบอลวาล์วตัวนี้ 1/2 นะครับ2ตัวข้องอ2ตัวนะครับ3ทาง1ตัวนะครับสำหรับหัวนะครับหัวผมก็ตัดเอามาจากขวดน้ำอัดลมนะครับตัวนี้ก็ได้ผมใช้2ตัวนะครับตัวนี้ผมตัดมาละฝานะครับผมก็โมมาละโมดิฟายมาละนี่ตัวนี้ผมก็ใช้นี่ครับลนไฟนะครับแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มนะฮะจิ้มจิ้มจิ้มอยากได้ห่างอยากได้ถี่ก็จิ้มเอาได้เลยนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ยากผมทำมาเผื่อไว้สัก 2-3 ฝานะครับตัวนี้เข็มนะครับเข็มก็ประมาณนี้นะ จิ้มเลยวันนี้ผมจะมาดัดให้ดูก่อนสำหรับการดัดอันนี้ผมดัดมาแล้วก็ให้เป็นสระอา <laughs> สระอาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เนี้ยก็โค้งมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดัดดูนะครับสำหรับอุปกรณ์การดัดของผมวันนี้ผมใช้โบร้อนนะครับเตาแก๊สก็ได้นะครับหรือเตาถ่านหรือจะเป็นดัดทรายก็ได้อุปกรณ์ที่ให้ความร้อนนะครับที่ทำให้ท่อนิ่มๆเนี่ยแล้วเราก็ดัดผมมีตัวช่วยนะครับปกติก็ใช้งานสายไฟนะฮะเดินสายไฟท่อสายไฟเปิด ดัดนะฮะดัดท่อใครมีเตาแก๊สหรือเตาถ่านอะไรได้นะครับ อันนี้น่าจะได้แล้วนะครับตัวนี้ นิ่มแล้วครับตัวนี้เริ่มนิ่มละ อ่ะเราก็จะได้ละตัวนี้ ใช้เข่านะครับใช้เข่าตัวนี้นะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอสักแป๊บหนึ่ง นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ตัวแล้วครับทีนี้เราก็ทำการ ออกได้นะครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับก็ได้2ตัวนะครับตัวนี้ถ้ามันยาวไปเราก็ตัดได้นะครับหรือจะเอาขนาดนี้ก็ได้นะครับถ้าจะเอาเท่ากันเราก็ตัด เดี๋ยวเราก็ลองประกอบให้ดูกันก่อนนะครับทีนี้หัวนะครับสำหรับหัวตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเข้ายากนะครับผมแนะนำให้เอานี่ฮะกระดาษทราย ปัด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 ได้นะครับปัดได้ตัวนี้ อันนี้ผมก็ปัดมาแล้วนะครับอันนี้จะทากาวก่อนเฉพาะหัวนะครับเฉพาะหัว ก็กดลงไปก็ได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ได้ละตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ ก็เข้ายากแล้วก็กระดาษทรายนะครับกระดาษทรายอันนี้ก็ได้แล้วนะครับทีนี้เราก็ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ นี่คือส่วนหัวนะครับอ่ะเรามาประกอบฐานกันก่อนอันนี้3ทางนะครับ3ทางอันนี้ นะครับอันนี้6เซน2ข้างนะครับตัวนี้ข้องอนะครับข้องอ พอดี2ซิงค์นะครับ2ซิงค์ใช้2ทาง2ก๊อกก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็6เซน เข้าไป ก็ประมาณนี้นะครับก็ใส่วาล์วนี้ผมประกอบก่อนนะครับยังไม่ได้ทากาวเดี๋ยวไปดูหน้างานอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือก๊อกนะครับก๊อก อาจจะไม่เท่ากันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปประกอบหน้างานเลยครับ ครับเราก็เอามาวัดดูก่อนนะครับว่าเราจะหันหัวไปทางไหนเอาหัวนี้ครับหัวนี้หัวก๊อกครับ มาวัดดูอันนี้ที่เราเดินมาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เราก็ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ดันลงไปนิดนึงอันนี้ผมยังไม่ได้ทากาวนะครับผมจะไม่ fix ผมจะ fix ไว้ตายตัวนะครับตัวนี้จะปรับไม่ได้ละเวลาทากาวแล้วจะปรับไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้มันลงตรงนี้นะครับตัวนี้ก็ปรับ อันนี้ก็ปรับ ตรงนี้นะครับสูงต่ำบ้างไม่ใช่ ไฮโลนะครับตัวนี้ สูงต่ำนิดหนึ่งก็เพื่อความสวยงามอ่ะไม่เป็นไรต่อไปผมก็จะทำการ mark นะครับ mark ไว้แต่ละจุดคือว่าผมจะไม่เคลื่อนแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะทากาวละ mark ไว้เลยนะครับตรงที่ว่าเราจะทากาว ก็เลื่อนนิดนึงครับไม่เป็นไรเพื่อความแม่นยำ เดี๋ยวเราจะไม่บิดละก็ mark ไปเถอะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปถอดทีละข้อทีละข้อทาทีละข้อนะครับตัวนี้ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้ทีนี้ผมก็จะถอดนะฮะถอดแล้วผมจะไปทากาวก่อนแล้วค่อยมาประกอบอีกทีนะครับเดี๋ยวผมไปทากาวนะครับ ครับอันนี้ผมก็ได้ทากาวมาเรียบร้อยแล้วครับโอ้แข็งแรงตัวนี้ครับทีนี้ผมก็จะประกอบเข้ากับท่อที่ผมเดินมานะครับทีนี้ผมก็จะทากาวตรงนี้หน่อย ดู mark ผมนะครับจะให้คาดเคลื่อนน้อยที่สุดนะครับตัวนี้ โอเค มาร์คชนกันพอดี นะครับก็รอแห้งมันก็จะประมาณนี้นะครับคือขยับไม่ได้แล้วครับทีนี้เดี๋ยวผมก็จะไปเปิดน้ำทดสอบกันเลยครับไปเปิดน้ำเลยครับ ครับเราก็มาทดสอบพร้อมๆกันเลยครับผมก็ยังไม่ทันได้ทดสอบครับ มาลองดูกันนะครับอันนี้ผมเปิดวาล์วน้ำข้างล่างมาแล้วนะครับ ตัวนี้อาจจะเลยไปนิดนึงนะครับน้ำแรง แล้วก็หลีได้นะครับตัวนี้ปัญหาคือตัวนี้มันสูงกว่า ตัวนี้ ได้โอเคตัวนี้จะเจาะทะแยงไปเยอะหน่อยนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนหัวได้ครับเปลี่ยนฝาตัวนี้ได้นะครับนี่ก็โอเคละก็ถือว่าผ่านละน้ำแรงก็เปิดค่อยๆเอานะครับตัวนี้ พอดีมันทะแยงเยอะไปหน่อย ตัวนี้ได้ตัวนี้พอดี เป็นยังไง ครับ ก็ถือว่าผ่านไปเลยครับสำหรับก๊อกน้ำประดิษฐ์ใช้เองนะครับถ้าท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ